กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด กับภารกิจบินสำรวจพื้นป่าชายเลนจังหวัดตราด หลังพบนายทุนและชาวบ้านบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนฝ่า 5,000 ไร่ครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันพุธที่ 27 เมษายน 2559 นาวาเอกวรพล สิทธิจิต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด สั่งการให้เรือเอกบุญสลันประทีป รองหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ กอ.ร.มน.ตราด อำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่ของรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเล พร้อมกับภารกิจสำรวจพื้นป่าชายเลนที่ถูกบุกรุก โดยมีนายธนิตแสงวิสุทธิ์ ผอ.ศูนย์ฝึกอบรมและประสานงานเครือข่ายที่ 1 ตราด เป็นผู้นำทีมบินสำรวจ พื้นที่ป่าชายเลนจังหวัดตราดเริ่มตั้งแต่บ้านด่านเก่าเรื่อยไปจนถึงป่าชายเลนท่าละแนะ มีผู้บุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนทำบ่อกุ้ง พื้นที่จำนวน 130 ไร่ ภายในปลูกบ้านไว้หนึ่งหลัง และมีการบุกรุกป่าชายเลนด้วยการขุดดินตัดทางน้ำเข้าพื้นที่ ทำให้ต้นโกงกางตายและเข้าทำประโยชน์ จากการบินสำรวจในครั้งนี้พบว่าผืนป่าชายเลนริมทะเลแทบทั้งหมด แปรสภาพเป็นนากุ้ง และกำลังปรับพื้นที่เตรียมปลูกปาล์มน้ำมัน จากนั้นได้บินสำรวจพื้นที่อำเภอแหลมงอบ สภาพพื้นที่ไม่ต่างจากอำเภอเมืองตราด แนวริมทะเลแทบทั้งหมดเป็นสิ่งปลูกสร้าง เช่นบ้านเรือนประชาชน โรงงานน้ำปลา ท่าเรือโดยสาร และท่าเรือประมง และที่เห็นแทบทุกที่คือบ่อกุ้งเรียงรายอยู่ตามแนวผืนป่าชายเลน และคณะบินสำรวจไปถึงบ้านอ่างกระป๋องตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิง พบท่าเรือขนาดใหญ่ เป็นท่าเรือสำหรับจอดเรือยอชต์ถัดมาเป็นบ่อกุ้งจำนวนหลายบ่อ รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลกล่าวว่า จุดไหนที่มีการบุกรุกจริง และไม่มีเอกสารสิทธิ์ เราจะดำเนินการยึดคืนทันที และไม่ให้มีการใช้ประโยชน์ ส่วนรายที่มีเอกสารสิทธิ์จะต้องมีการตรวจสอบการได้มาว่าถูกต้องหรือไม่ หากถูกต้องก็ปล่อยไป หากไม่ถูกต้องก็จะตรวจสอบต่อไปว่า ใครมีส่วนร่วมในการออกเอกสารสิทธิ์เหล่านี้หรือไม่ หากพบว่ากระทำความผิด ก็จะถูกดำเนินคดีไปตามอำนาจหน้าที่ และจะต้องเอาจริงทุกรายไปครับ
ก็ได้ ไม้เนี่ยปกติมันน้ำขึ้นน้ำลง
มันมีบ้านอยู่ไปดูมีคนแบบ
พวกไม้โกงกางตะบูนตะบันอะไรเงี้ยนะ ถ้าน้ำมันขึ้นมาเพราะมันเป็น
ด้านนี้มันมีบ้านอยู่เข้าไปดูมีคนบ้าง
อยู่กับน้ำเค็ม ก็มีชีวิตอยู่ได้
เนี่ยเข้าไปกับที่
พอเขาทำถนนมากั้นเมื่อให้น้ำเค็มขึ้นเนี่ย ต้นไม้เนี่ยก็จะยืนตาย